สวัสดีและยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่พอดแคสต์ คุยไปเรื่อยนะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ ยี่สิบแปด กันแล้วนะครับ สำหรับใครหลายๆคนที่ติดตามกันมาเป็นประจำ ก็จะทราบดีนะครับว่าพอดแคสต์คุยไปเรื่อยเนี่ยนะครับ เป็นพอดแคสต์ที่จะ มาคุยเป็นเพื่อนคุณผู้ฟังก่อนนอน สำหรับใครหลายๆคนที่ นอนไม่หลับนะครับ แล้วก็ไม่อยาก ดูหนังฟังเพลงไม่อยาก ดูโทรศัพท์ง่ายๆว่างั้นเถอะ อยากจะมีอะไรฟังเพลินๆก่อนนอนนะครับ บางครั้งจะไปฟังช่องที่เขาเล่านิยายเล่าเรื่องผี มันก็น่ากลัวจนเกินไป บางครั้งอาจจะทำให้นอนฝันร้าย ไปซะด้วยซ้ำนะครับ พอดแคสต์นี้ ก็เลย ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อ คนที่ไม่อยาก ฟังอะไรที่มันมีสาระมากมาย มันเป็นเรื่องราวที่ ไม่มีคอนเทนต์ ไม่มีเนื้อหาสาระอะไรเลยก็ว่าได้นะครับ อยากให้คุณผู้ฟังเสพแค่เพียงเสียงดนตรี เสียงพูดเบาๆ เหมือนกับว่ามีเพื่อนสักคนหนึ่งคอย มานั่งคุย หรือว่าปรับทุกข์อะไรให้ฟัง คุณผู้ชมก็มี หน้าที่ฟังแล้วก็ รำคาญ แล้วก็หลับไป ประมาณนั้นนะครับ พอดแคสต์นี้ก็ เป็น อี พี ที่ ยี่สิบแปด เราก็จะมา คุยกันเช่นเคยนะครับ หัวข้อในวันนี้เราจะคุยกันในเรื่องของ การเติบโต เรานั้นจะไม่มีทางเติบโตได้ถ้า เราหยุดอยู่กับที่ คำว่าเติบโตเนี่ยมัน มีความหมายในหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นการเติบโตในเรื่องของร่างกาย เรื่องของวุฒิภาวะ เรื่องของ จิตใจ แต่ก่อนที่เราจะ เติบโต หรือก้าวเข้าสู่ความเป็นผู้ใหญ่นั้น หลายๆคนก็ยัง ต้องผ่าน ช่วงเวลาที่เรียกว่าวัยรุ่น หรือที่เรียกว่าหัวเลี้ยวหัวต่อ ในช่วงวัยนั้น เราจะสังเกตเห็นได้ว่าเรามักจะทำอะไรที่มันผิดพลาดบ่อยๆ เนื่องด้วยจากว่าเรานั้นอาจจะใช้ความคิดน้อย หรืออาจจะตัดสินใจเร็ว ไม่ว่าความผิดพลาดในอดีตนั้นจะเป็นเรื่องอะไรบ้าง หรือว่ามันก่อให้เกิดผลอะไรบ้าง เรานั้นไม่สามารถที่จะย้อนกลับไปแก้ไขอะไรมันได้ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกกับคุณผู้ฟังไว้ก็คือ อย่าให้เรื่องราวที่เราเรียกมันว่าความผิดพลาดนั้นนะครับ เป็นแค่เรื่องที่มันผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรให้กับเรา หรือว่าไม่ได้ทิ้งเรื่องราวอะไรไว้ให้เราจำเลย เคยมีคนบอกกับผมว่า ทุกๆครั้งที่เราเจอกับปัญหา หรือว่าอุปสรรค ในชีวิตของเราเนี่ย มันเป็นสัญญาณอย่างหนึ่งที่กำลังบอกเราว่า ชีวิตเนี่ยมันกำลังสร้างให้เราเป็นคนที่เข้มแข็ง เป็นคนที่เก่งขึ้น เป็นคนที่แข็งแกร่ง ไม่ว่าเราจะเจอปัญหาอะไร ไม่ว่าเราจะแพ้หรือชนะ ทุกๆครั้งที่พ่ายแพ้ มันก็หมายถึงชีวิตกำลังท้าทายเราว่า กล้ายอมรับกับความจริงไหม แพ้ก็แค่ยอมรับนะครับ ยอมรับแล้วก็เดินหน้าต่อไป หลายๆครั้งที่เรานั้นเจอทางตัน หรือหลายๆคนอาจจะใช้คำว่ามืดแปดด้าน คิดอะไรไม่ออก แก้ไขอะไรไม่ได้ หมดปัญญานะครับ ถึงตอนนั้นคำว่าชีวิตเนี่ย มันก็กำลังบังคับตัวเราให้หาทางออก ด้วยการใช้สมองแล้วก็สติปัญญาของเรา ทุกๆครั้งที่เรา ก้าวข้ามอุปสรรคที่เราเผชิญ ทุกๆความยากลำบาก ทุกๆปัญหา มันจะทำให้เรานั้น เข้าใจชีวิตเข้าใจโลกมากขึ้น เข้าใจว่าโลกนี้เนี่ยมัน ไม่ได้ง่าย ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ง่ายแต่ว่า ก็ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่มันเป็นไปไม่ได้ ทุกๆอย่างเป็นไปได้เสมอ ขอเพียงแค่เรานั้น ไม่ล้มเลิก ไม่ท้อถอยไม่ถอดใจไปซะก่อน เรานั้นจะไม่มีทางเติบโต ขึ้นได้ถ้าเรานั้น หยุดอยู่กับที่ แต่เรานั้นจะแข็งแกร่งขึ้น จากการก้าวไปข้างหน้า ไม่ว่าเรื่องราวข้างหน้านั้นจะเป็นอย่างไร ไม่ว่าจะผิดพลาด หรือประสบความสำเร็จ เรื่องราวเหล่านั้น เราอาจจะเรียก มันได้ว่ามันเป็นครู เป็นบทเรียนชีวิต ที่ จะสอนใจเราว่า เราจะไม่เป็นเช่นนั้นอีก ถ้าใจเราคิดว่า สิ่งนั้นมันดี มันถูกต้อง มันก็ ดีมันก็ถูกต้อง แต่เมื่อไหร่ที่เราคิดว่ามันแย่ มันก็จะแย่ มีทรัพย์สินเงินทองมากแค่ไหน แต่ถ้าใจเรายังไม่พอ ยังคิดอยู่เสมอว่ามันขาด ชีวิตนั้นยังขาดอะไรไปมันก็เกิด ความทุกข์ เกิดเป็นทุกข์ขึ้นในใจ แต่ในทางกลับกัน ต่อให้เรา ลำบากแค่ไหน เรายัง คิดอยู่เสมอได้ว่า มันก็ยังเพียงพอ มันก็ยังเหลือๆนะ แค่นี้มันก็อาจจะสร้างความสุขให้กับเราได้ เขาถึงว่ากันว่านะครับ ชีวิตมัน อยู่ที่มุมมอง เรามองแบบไหน มันก็จะเป็นแบบนั้น มองในแง่ลบมันก็จะเป็นลบ มอง ในแง่บวกมันก็จะเป็นบวก ทั้งๆที่ ความจริงแล้วเนี่ย ชีวิตมันธรรมดามาก มันไม่มีดีไม่มีแย่ การที่เราบอกว่ามันดีมันแย่เนี่ย มัน มันอยู่ที่ความคิดล้วนๆ คิดแบบไหนก็เป็นแบบนั้น คุณผู้ฟังอาจจะ เคยได้ยินคำว่า ชีวิตมันต้องง่ายไหมครับ ไม่รู้ว่าใครเคยพูดไว้อะนะ ผมก็ได้ยินมาอีกที ถ้ายากแสดงว่ามันผิด ผมนั้นเคย คุยกับเพื่อนผมคนหนึ่ง มัน ก็ได้อะไรหลายๆอย่างจากการคุยกันกับเพื่อนเนี่ยนะครับ ที่บ้านมัน มีรถ มอเตอร์ไซค์ ขออนุญาตเรียกคำว่ามันแล้วกัน เพราะว่า เป็นเพื่อนสนิทกันนะครับ ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยเราจะไม่เรียกบุคคลที่สามว่ามันนะนะ แต่ว่า อันนี้สนิทกัน มันติดปากนะครับ ก็มีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่ง ที่บ้านมันมีมอเตอร์ไซค์อยู่สามคัน เป็น มอเตอร์ไซค์คลาสสิกคันหนึ่ง แล้วก็เป็นฮาร์เลย์ เดวิสันนะ หรูๆเลยคันหนึ่ง แล้วก็มี บิ๊กไบค์อีกคันหนึ่ง สปอร์ตสปอร์ต ยี่ห้ออะไรผมไม่แน่ใจ น่าจะเป็นคาวาซากิหรือไงนี่แหละ ชีวิตมันก็ดู ไม่ได้ แย่อะไร เป็นชีวิตที่มีความสุขดี การงาน การเงิน ความรัก อะไรมันก็ดูสมหวังทุกๆอย่าง วันหนึ่ง มันกำลังจะไปทำงาน มันก็เลยบอกว่า วันนี้จะเอารถคันไหนไปทำงานดี ตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะเอา ฮาร์เลย์ไป ทีนี้ มันบอกว่า ถ้าจะขี่ฮาร์เลย์เนี่ย มันก็ต้องแต่งตัว เสื้อหนัง กางเกง ยีน รองเท้าหนัง อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็แต่งตัวถ้าเต็มที่เลย พอจะออกจากบ้าน ฝนดันตกนะ เปลี่ยนใจไม่เอารถไปละ จะเอารถยนต์ไปทำงาน ทีนี้มันก็ต้อง กลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอีก ไปใส่เสื้อยืดกางเกงยีน ธรรมดา เพื่อที่จะขับ รถยนต์ไปทำงาน บางครั้งนะ ชีวิตนี่มัน ไม่ได้ยากหรอก แต่เราเนี่ยทำให้มันยากเอง จริงๆ การใส่เสื้อยืดกางเกงยีน ขี่มอเตอร์ไซค์คันใหญ่ๆบิ๊กไบค์มันก็ไม่ได้ผิดนะนะ แต่มันดูไม่เข้ากันมั้ง มันทำให้เราได้มองเห็นชีวิตหลายๆอย่างว่า ชีวิตจริงๆแล้วมัน ไม่ได้ยาก แต่คนเราเนี่ยมันทำให้มันยากไปเอง คิดแบบไหนก็ เป็นแบบนั้นน่ะนะครับ ความสุข ในการมีชีวิตของแต่ละคนนั้นต่างกัน อย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นะครับ บางคนก็อาจจะมีความสุข จากการร่ำรวย การมีเงิน คิดว่ามีเงินแล้วจะมีความสุข ไม่ผิดนะครับ แต่มันไม่ถูกสำหรับทุกคนแค่นั้นเอง สำหรับผมแล้วการมีความสุข ในมุมมองของผมก็คือการที่เรานั้น มีอิสระที่จะคิด หรือได้ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำ ในสิ่งที่เราพอใจที่จะทำ ในระหว่างการเดินทางของชีวิตเราเนี่ยนะครับ ตั้งแต่เกิด มาจนถึงปัจจุบันนี้นะฮะ มันผ่านเรื่องราวมามากมายเหลือเกิน ก็ลองมาคิดๆดูแล้วมันก็คุ้มค่าแล้วนะ กับการที่ได้เกิดมาเป็นคนคนหนึ่ง บทเรียนบางอย่างบางตอน เงินไม่สามารถซื้อได้ ประสบการณ์ทั้งดี ทั้งร้าย ก็ต้องโดนกับตัวเอง ต้องเจอเอง ต้องเจ็บเอง ถ้าเราบอกว่าชีวิตนั้นคือของขวัญ เราก็อาจจะมองได้ว่าความสุขและความทุกข์ที่เราได้มาในชีวิตนั้นมันก็คือของแถม ส่วนเรื่องราวต่างๆที่เราเรียกมันว่าบทเรียน อันนั้นอาจจะเป็นกำไรของชีวิตก็ได้เชื่อว่าหลายๆคนก็เริ่มง่วงกันแล้วใช่ไหม บางคนก็อาจจะเป็นคนที่นอนหลับได้เร็ว นอนหลับตาห้านาทีสิบนาทีก็หลับแล้ว ก็ถือว่าเป็นคนที่โชคดีนะครับ แต่บางคนก็อาจจะหลับยาก นอนคิดไปคิดมา ทางที่ดีก็คือการที่ ไม่ต้องเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับใครนั่นแหละ เขาถึงว่ากันว่า จังหวะชีวิตของคนเรานั้นมัน ไม่เหมือนกัน บางคนสามารถวิ่ง ได้เร็ว แต่ในวันที่ไม่มีแรง ไม่มีแรงที่จะวิ่งแล้ว มันก็เท่านั้น สิ่งหนึ่งที่เราควรจะรู้ก็คือต้องรู้จักตัวเองก่อน ว่าเราไหวแค่ไหน ถ้าจะวิ่ง ต้องวิ่งด้วยความเร็วเท่าไหร่ แต่บางคน ก็ช้าไป ในวันที่ทุกอย่างในชีวิตพร้อม โอกาสมีเข้ามา บางครั้งเวลาเนี่ย มันจะผ่านไปเร็วเสมอ จนเรา ไม่สามารถที่จะคว้าโอกาสนั้นไว้ได้ จนสุดท้าย มันก็จะเกิด ความรู้สึกที่เรียกว่า เสียดาย เสียดายวันเวลา เรื่องไหนที่เราไม่คุ้นเคย ก็ ค่อยๆเรียนรู้กันไป ค่อยๆก้าวช้าๆค่อยๆเดิน แต่เผลอไปวิ่งหรือกระโดดเข้าไปใส่เลยเนี่ย ถ้าไม่ทันตั้งตัวเนี่ยมันก็อาจจะ บาดเจ็บได้ เดี๋ยวเราก็จะได้เรียนรู้เองนะครับว่า ในช่วงเวลาของชีวิตของเราเนี่ย จังหวะไหนเราควรวิ่ง จังหวะไหนเราควรเดิน แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราตัดสินใจผิดไป ถ้าเราล้ม ก็อย่าท้อนะครับ อย่างที่เขาบอกนะครับ ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอ รอให้เรานั้นได้ลุกสู้อยู่แล้ว สำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่ ฟังมาถึงตรงนี้ ก็แสดงว่าคงเป็นคนที่ นอนหลับยากพอสมควรนะครับ ยี่สิบสอง นาทีกว่าๆ ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะครับ ไม่ว่าคุณจะเจอเหตุการณ์อะไรที่ เลวร้ายในชีวิตหรือเหตุการณ์ที่ทำให้รู้สึกแย่ๆในชีวิต ทำให้นอนไม่หลับในค่ำคืนนี้ อยากจะบอกว่าผม เป็นอีก หนึ่งกำลังใจที่จะช่วยให้คุณ ผ่านพ้น วันแย่ๆเหล่านั้นไปให้ได้ ถ้าเราผ่านเมื่อวานมาได้ ผมเชื่อว่าวันนี้เราก็ต้องผ่านมันไปได้ พรุ่งนี้ยังมี โอกาสใหม่ๆรอเรา อยู่เสมอนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ ล่ำลากันไปก่อนนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ